สวัสดีครับ วันนี้ Ryuji Review จะมารีวิวเซตของเล่นวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูอุปกรณ์กันเลยครับ ลองแกะอุปกรณ์กันดูกันเลย แว่นตาสำหรับทดลองนะครับ ช้อนตวงนะครับ บีเกอร์ครับ แล้วก็ syringe สำหรับดูดน้ำครับ ที่คนสารเคมีครับ ก็ กรดซิตริกครับ แล้วก็ เบกกิ้งโซดาครับ ก็มีอย่างเดียวเลย ไม่มีเล่นไม่ได้ ที่ภูเขาไฟ เรามาเริ่มการทดลองกันเลยครับ ขั้นตอนแรกตักกรดซิตริกมา1ช้อน ว้าว ด้วย นี่ น้อยเกินไปไหม น้อยเกินไป ขั้นตอนที่2ตักเบกกิ้งโซดามา1ช้อน ชุบ6นี่ ปุ๊บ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  ขั้นตอนที่3คนให้เข้ากันครับ แท่งคน โอเค ขั้นตอนที่เท่าไหร่แล้ว ขั้นตอนที่5
4
ขั้นตอนที่4ขั้นตอนที่4เราดูดน้ำมันเล็กน้อย แล้วก็ค่อยๆหยดใส่เข้าไปในนั้น ใส่เข้าไปในสารทั้งสองอันครับ เอามาเร็ว
ใส่ไหม ใส่น้ำอีกใส่น้ำอีก
มัน ระเบิด ให้น้ำอีก นิดนึง
ใส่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 
จะหยด แวว ใส่สารน้อยเกินไปหรือเปล่า
ไม่น้ำน้อยใส่น้ำอีกลูก ว้าว
ว้าว ดูดได้ไหม
โอเค
ว้าว ใส่สักนิดหนึ่ง
โอเค
ว้าว สรุปผลการทดลองกันครับ การเกิดลาวาในการทดลองนี้เกิดจากกรดซีตริก ลงไปทำปฏิกิริยากับเบกกิ้งโซดาเกิดเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จนไหลทะลักออกมานั่นเองครับ นอกจากกรดซีตริกแล้ว เราสามารถใช้น้ำส้มสายชูที่มีกรดเหมือนกันมาสร้างปฏิกิริยากับเบกกิ้งโซดาได้เช่นเดียวกันครับ ครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไรกันอีก คอยติดตาม กด sub กดกระดิ่ง แจ้งเตือนอันไว้ได้เลยครับ บ๊ายบาย <laughs>